สวัสดีค่ะพี่พิน
สวัสดีค่ะทอยโอ้เจอกันอีกแล้วมาสุขสดใสนะวันเนี้ย
ใช่ค่ะ
แหมหยุดยาว 3 วันไปเที่ยวไหนคะ
หยุดแล้ว โอ้ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะอยู่บ้านค่ะ
อ๋อไปเที่ยวทะเลเถอะพักผ่อน <laughs> เนาะวันนี้เรามาเจอกันวันนี้นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะเราเจอกันรอบนึงแล้ว
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่อง ความรู้เกี่ยวกับเช็คเวลาลูกค้าเอาเช็คมาตัดนะตอนเนี้ยทอยก็ ทำถูกต้องแล้วดีขึ้นไม่มีข้อผิดพลาดแล้ว ก็ขอให้มันไม่มีข้อผิดพลาดแบบนี้ไปตลอดเนาะ แต่ว่าวันเนี้ยเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะว่ามัน
ค่ะ
มีปัญหาเกี่ยวกับการนำส่งสลิปของ BOC เนาะ
ค่ะ
BOC เขาตรวจสอบพบว่า เวลา ความสมบูรณ์ของ Bill Payment ที่เราส่งไปอะค่ะมัน ไม่ถูกต้อง ก็เลยจะมาช่วยกันหาแนวทางแก้ไขเนาะว่าจะให้มันถูกต้องสมบูรณ์โดยที่ไม่ให้เกิดความเสียหายกับธนาคารไม่เราไม่โดนหัก KPI แล้วก็ ให้ลูกค้าพึงพอใจในการบริการของเรานะคะ อย่างพี่ รบกวนถามทอยหน่อยสิว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้ามาชำระ Bill Payment อะ ทอยดูจากตรงไหนมั่ง
ถ้าอย่างเป็นของธนชาตนะTMB ธนชาตนะคะ ก็จะดูจำนวนเงินค่ะแล้วก็ตัวหนังสือค่ะแล้วก็ให้ลูกค้าลง ลายมือชื่อนะคะตรงช่องผู้ชำระค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ อืมตรวจแล้วเรากรอกรายละเอียดเข้าไปในสลิปไหมคะ
ถ้าเป็นของ TMB ธนชาตคือไม่ต้องกรอกรายละเอียดค่ะ
อ๋อ
ใช่
ชำระให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อย เราก็ตรวจสอบเราก็สอบทานอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็ให้ลูกค้าตรวจสอบยอดแล้วก็ ตัวหนังสืออีกรอบหนึ่ง
อืม แล้วถ้าเป็นของ บริษัทอื่นนะคะอย่างค่างวดรถของโตโยต้าหรือบัตรเครดิตของที่อื่นค่าประกัน ชีวิตของบริษัทอื่นนะคะ ที่เขามาชำระเนี่ย เราทำยังไงบ้าง
ถ้าเป็นอย่างของโตโยต้านะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าค่ะนำใบ ชำระมาด้วยนะคะ
มีบาร์โค้ดมาชำระ
ตัว มีบาร์โค้ดมาชำระค่ะ ก็ตรวจสอบจำนวนเงินตัวหนังสือแล้วก็ให้ลูกค้าลงลายมือชื่อนะคะแล้วก็ตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าลูกค้านำใบชำระมาด้วยก็เราก็ใช้ในส่วนของธนาคารนะคะ
ใบชำระในส่วนของธนาคาร
อ่าแล้วก็แนบกับสลิปค่ะ
แนบเก็บสลิปไว้กับเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นอย่างเขามีการ์ดมา ให้เรายืม
ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีการ์ดมาตัวเนี้ยก็คือเราต้อง เขียนรายละเอียดของลูกค้าค่ะ
อืมกรอกรายละเอียดให้หมดให้ครบ
ลงใช่ค่ะ ให้ครบก็จะเป็น ชื่อบริษัทค่ะแล้วก็โค้ดค่ะ
อืม
แล้วก็ชื่อผู้ชำระนะคะ แล้วก็รหัสลูกค้าก็คือ reference 1 reference 2 ค่ะ แล้วก็ตรวจสอบยอดเงิน แล้วก็ตัวหนังสือให้ครบถ้วนค่ะ แล้วก็ให้ลูกค้าลงลายมือชื่อ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
อืมแล้วก็ชำระให้ลูกค้าปกติ
ค่ะ
ตรวจสอบความถูกต้องก่อนยื่นเอกสารให้ลูกค้าอีกรอบนึงเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวให้ลูกค้าทวนของลูกค้าอีกรอบหนึ่ง
อ๋อให้ลูกค้าตรวจเช็คความถูกต้องของสลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างสมมติว่าเรา cross กัน ระหว่าง ตอนเย็นอะค่ะเปลี่ยนกันตรวจสลิปเงี้ย แล้วทอยตรวจสลิปของเพื่อนอีกคนนึงยังไง
ก็อันนี้ของเราก็จะเปลี่ยนการตรวจอะค่ะ ก็เหมือนเราตรวจสลิปของตัวเองเลย
อืม
ก็คือเราก็จะดูจำนวนเงิน ดูตัวหนังสือเหมือนเดิม แล้วก็ ลายมือลูกค้าลายเซ็นลูกค้านะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ค่ะ
อืม อืมให้ความสำคัญกับสลิปของเพื่อนที่ตรวจให้เหมือนเป็นของเราเองเนาะ
เหมือนของตัวเองใช่ค่ะ
เหมือนเราต้องรับผิดชอบร่วมกันเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเซ็นรับรองให้เขาแล้วว่าเราตรวจเช็คแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ถ้า ถ้าอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาทิตย์หน้า เรามาดูกันว่าทอยจะมีข้อผิดพลาดอีกไหมแต่ขอให้มันไม่มีข้อผิดพลาดเนาะเพื่อที่จะบอกว่าเราจะไม่โดนหัก
ได้
KPI เนาะ
ได้ค่ะ
โอเค งั้นวันนี้กลับบ้านมีความสุขนะคะ เที่ยวให้สนุกนะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่พิน